Happy birthday to you
ไม่เอานะ
สองขีดที่ไม่ใช่โควิดค่ะ
เออ อะไรใจที่อยากได้ ห้าแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบบาทครับ
จะบอกว่าคุณฮอตตูนเนี่ยไปหาของขวัญมาให้นะ
แบบเอาไงดีจะเอามาใส่ดีไหมหรือจะยังไงกลัวหายเหลือเกินไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลย
อุ๊ยฉันรู้เลย
รู้เลยเหรอ
ฉันรู้เลย
มาถึงก็รู้เลยเหรอ
หนึ่งสองสาม Happy birthday
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ อ้าว ดูสิ ดูสิ
ดูสิอะไร
เที่ยงคืนแล้วยังแทมแทม
ทำไมจ๊ะ
Happy birthday to you
อะไร
แค่นี้แหละมีอะไรก็อยากเป็น
เออ
Happy Birthday คนแรก ปีนี้เสี่ยก็อายุ สามสิบหก ปีแล้ว วันนี้เราจะทำ vlog หนึ่งวันกับวันเกิดของเสี่ยโบ๊ทว่าเขาจะไปทำอะไรบ้าง
รู้สึกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมามันเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมายเหลือเกิน
อืม
เป็นปีที่ดี เป็นปีที่เอ่อได้พิสูจน์ตัวเองในหลายๆอย่าง เป็นปี สามสิบห้า ปีที่เขาบอกเป็นเบญจเพส
จริงเหรอ
ใช่เป็น
มันจะเพิ่มเป็นยี่สิบห้าไม่เหรอ
ยี่สิบห้า สามห้า สี่ห้า คือเบญจเพส
อ๋อเหรอ
มันคือการเปลี่ยนแปลงของชีวิต และเปลี่ยนแปลงจริงๆ ก็คือได้แต่งงาน ได้มีภรรยา
ที่น่ารักสุดๆอืมมีตาไหน
นะครับ น่ารักบ้างไม่น่ารักบ้าง <laughs> ได้พิสูจน์กับการทำงาน ได้โตขึ้นแบบโตมากๆ ใจเย็นมากขึ้น แล้วก็มีสติในการทำงานมากขึ้น ก็ภูมิใจที่ผ่านพ้นปีที่ สามสิบห้า มาได้
<laughs>
แบบอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่เหนื่อยแล้วคุ้มค่า อืม
มีอะไรที่ภูมิใจมากที่สุดในปีนี้ ปีที่ผ่านมา
ก็คงจะเป็นได้แต่งงานเนาะ อันดับแรกคือได้แต่งงานก่อน
อืม
เพราะก็คงเป็นการแต่งงานครั้งเดียวในชีวิต ได้แต่งงานนะครับ อันดับที่สองก็คือได้พิสูจน์เรื่องการจัดมวย ได้จัดมวยวันที่ เก้า สิงหา แบบไม่มีถ่ายทอดสด
อืม ทุกอย่างผ่านมาได้ดีแบบมากๆเกินความคาดหมาย
แล้วก็โซเอา ตั๋วก็โซเอาแล้วก็สำเร็จ และสุดท้ายก็คือถ้าเป็นสามอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือได้แชมป์มวยรอบ อาร์ ดับเบิลยู เอช
โอ้เราได้ต้องสองแชมป์
ใช่
Congratulations นะคะคุณสามี
จากปีที่แล้วปลายปียังมีคนบอกเราอยู่เลยว่า
ทำไม่ได้หรอก
ทำไม่ได้หรอก
โง่จัง ทำไม
โง่จังเลย
ทำอย่างนี้ตัดสินใจผิดพลาดนะ
เอานักมวยไปตายนะเนี่ย เป็นคนเห็นแก่ตัวนู่นนี่นั่น
อืมก็ลบคำสบประมาทได้
นะครับ ทุกอย่างปลดล็อกหมดแล้ว
ก็เด็กก็จะอยู่ข้างๆแบบนี้นะคะ ไม่ดื้อเลยเห็นไหม
ฮะวันนี้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ดื้อเพราะวันนี้วันเกิดฉันเนี่ยต้องให้ฉันวันหนึ่งเลยวันเนี้ย
ดื้อไหม โอเค
เออ
รักเด็กไหม
รักมาก
เด็กก็รักพี่สุดๆเลย
ที่สุดเล
เราจะรักกันตลอดไปไหม
ย สุดๆเลยตลอดกาล
ถ้าสมมติเด็กบอกว่างอแงกับพี่พี่ก็จะไม่ให้เด็กไปไหน พี่ก็จะตามหาเด็กตลอดไป
ของขวัญอะ
ไม่มี
เอาอีกแล้ว
อ้าวก็เพิ่งพูดอยู่แหมๆว่าเมื่อตะกี้
จริงเหรอ่ะ
ว่าภูมิใจที่ได้แต่งงานก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นที่ใหญ่หลวงกับพี่มากๆ
เหรอ
เพราะได้ภรรยาที่น่ารักขนาดนี้
วันเกิดปีนี้ของหนูก็คือได้พี่ไป
ใช่
วันเกิดของพี่ก็คือได้หนูมา
อือฮึ
โอ้โหมันช่าง
อ๋อ ไม่ต้องลงทุน
ยุติธรรมดีจริงๆ
ใช่ไหม
สุดยอดมาก
สิ่งที่นึกออกคือหนึ่งพระเครื่องว่าพี่ชอบทำบุญสองอุปกรณ์ดำน้ำอืม
อุปกรณ์ดำน้ำก็ก็ไม่ได้ต้องการอะไรก็มีครบหมดแล้วอุปกรณ์ดำน้ำไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรในใจเลย ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรในใจที่อยากได้
แล้วก็ลูก
เออลูกอยากได้มาก ลูกอยากได้มากแต่คงแต่คงยังไม่มา
<laughs> แต่อันนี้ต้องต้องทำก่อน
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ว่า
อันนี้พี่ต้องทำก่อน
อย่าบอกนะว่าอยากได้ลูกแล้วหยิบมาปุ๊บสองขีดนี่มันฮาเลยนะ
<laughs> สองเขตที่ไม่ใช่โควิดค่ะ
ไม่เอานะ เอ อไม่เอานะตกใจนะช็อกเลยนะ
เซอร์ไพรส์ไม่ได้เหรอ
เซอร์ไพรส์เกินไปนะนี่เซอร์ไพรส์เกินไปยังไม่ตั้งตัวนะเออให้ตั้งตัวก่อนเออ
อ่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้บ้างนะคะก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
subscribe กดแชร์ให้เด็กด้วยนะ
สามสิบหกปีแล้วจ้ะ
Happy birthday to you
ไม่เคยแก่ขนาดนี้มาก่อนเลย
มา
เออ อ
อืืมรักไหม
ม อื
รักไหม
ม อื
อ้า
ม
ว Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ ก็เป็นตอนเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตื่นไปทำบุญกับเสี่ยโบ๊ทแล้วก็จะมีการสร้างพระด้วย แล้วก็ก่อนหน้านี้ได้โพสต์บอกบุญให้กับพี่ๆน้องๆไปนะคะ ก็รวบรวม ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนน่าจะแบบ สี่แสน กว่า ก็จะมีการเติมอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะได้พระพุทธรูปแบบเต็มองค์ เพราะว่าต้องใช้งบประมาณ ห้าแสน บาทนะคะ ก็เดี๋ยวพากับเสี่ยโบ๊ทจะเติมไปให้วันนี้นะคะ ก็ยังไงอนุโมทนาบุญสาธุกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอให้เฮงๆปังๆ เป็นการเริ่มต้นปีที่ดี เริ่มต้นวันที่ดีนะคะ ขอให้มีความสุขแล้วก็ประสบกับโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไป เช้านี้เราก็ใช้นี่เลยค่ะ เซรั่มพราวฟ้าสกินแคร์นะคะ ลดสิวผิวใสแล้วก็ผิวหน้าแข็งแรงด้วยนะคะ อันนี้เป็นเกราะกำบังให้ผิวพาใช้ทุกวัน เช้าแล้วก็เย็นนะคะ พวกรอยสิว รอยแดงรอยดำจากสิวเนี่ยจะช่วยได้ดีมากๆ เดี๋ยวพาจะจัดโปรวันเกิดเสี่ยไว้ให้ยังไงก็คลิกดูได้ที่ description ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่องทางสั่งซื้อ ต่างๆขึ้นมาให้ได้เลย มีจำนวนจำกัดนะ ต่อมาใช้ครีมองุ่นนะคะ อ่านี่ปั๊มขึ้นมาเลย อันนี้ก็จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ยังมีรอยสิวอยู่เลยแล้วพอไปกดมัน เพราะว่าพาแบบตอนนี้เริ่มมีสิวขึ้นพอเอาที่ฝังยาคุมออกอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนฮอร์โมนมันก็ค่อนข้างเปลี่ยน ตอนแรกคือสิวขึ้นเยอะกว่านี้ ตอนนี้คือดีขึ้นมากแล้วนะเจ็ดวัน ตอนแรกคือโอ้โหเครียดมากทำไมเดียไม่สิวขึ้นขนาดนี้นะคะ เซตนี้เลยจัดโปรวันเกิดเสี่ยคลิกลิงก์ตรงใต้ description ด้านล่างนี้นะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะทำแพคเกจจิ้งใหม่ด้วยกระซิบกระซิบนะว่าเป็นแบบซองครีมเอาไว้ให้ทดลองใช้กันอย่างจุกๆเลยนะคะสำหรับคนที่งบน้อยเนาะนี่ แล้วจะหลงรักผิวแบบที่พาวรัก
ถึงวัดแล้ว เย้ หน้าตาผ่องใสดูเป็นคนดี
เฮ้ย ผ่องใสเลยเหรอ
ผ่องใสมาก
เจริญไหม
เจริญเจริญ
เจริญรุ่งเรืองไหม
รุ่งเรืองสุดๆอือหือเจอแล้วค่ะคุณนาย
เจริญสุขนะลูกนะ
คุณนายตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะ เอ่อน้าช่างทำผมแต่งหน้าไว้ตีห้าครึ่งออกจากบ้านก็คือแปดโมงครึ่งนะคะ สวยจบเสร็จเนี่ยมาถึงก่อนก็มีชัยป่ะชนะไปครึ่งหนึ่งเลยรู้แล้วเนี่ยมาถ่ายรูปเสร็จแล้วไหว้พระเสร็จแล้ว
เก่งมาก
เก่งไหม
ไหนเจอลูกเขยยัง
ลูกเขยเจอแล้ว
แม่เป็นไง
Happy birthday to you ลูกเขยแม่
สวัสดีครับ
สำเร็จสมปรารถนาทำอะไรให้เจริญรุ่งเรือง ร่มเย็นเป็นสุข Happy birthday นะ
อย่าลืมด้วยว่าศัตรูด้วยศัตรู
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ศัตรูไปพาด้วยนาสันติลูกนะให้ให้วินาศไปให้หมดเหลือแต่ความดีเหลือแต่สิ่งที่ดีๆไว้กับลูกเขยนะ
เบตตี้สตอรี่กับคุณออมเล็ตนะคะตอนนี้ กำลัง
ห้าสี่ ห้าสี่ห้าสี่สองศูนย์
เออเลขที่ออกวันนี้
เลขที่ออกในวันนี้
วันเกิด ครบรอบ สามสิบหก ปี นะครับของผมเองแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำบุญ สร้างพระนะครับพระเจ้าแม่เมือง สิ่งที่ปลาบปลื้มที่สุดก็คือว่า วันนี้เรา รวบรวมเงินจากทางหลาย ๆ ทาง ยอดใน Facebook นะครับที่มิตรรักแฟนมวยทั้งหลายรวมไปถึง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะครับได้ร่วมทำบุญเข้ามาให้กับ ผมนะครับได้สร้างพระในครั้งนี้นะครับเป็นจำนวนเงินทั้งหมด สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ยอดพระป่านะครับในการทำบุญวันเกิดครบรอบ สามสิบหก ปีในวันนี้นะครับ ห้าแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทครับ ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้รวมไปถึง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ร่วมทำบุญกันนะครับขอความสุขความเจริญจงมีแต่ทุกท่านสุขภาพร่างกายพลานามัยแข็งแรงนะครับมีกัลยาณมิตรที่ดีพบแต่ความสำเร็จนะครับคิดสิ่งใดขอสมความปรารถนา
คนนี่ก็คือเป็นครั้งแรกเลยอะที่เราได้มีโอกาสแบบว่าเอาปูนไปแปะที่พระพุทธรูปนะก็เป็นโอกาสที่หาทำยากมาก ส่วนคุณทับตูนมาด้วย สวัสดีค่ะ อยู่ในทุกช่วงเวลา
และยังอยู่
และยังอยู่ต่อไป
ตลอดนะคะ
นี่อาจจะบอกว่าคุณฮอตตูนเนี่ยไปหาของขวัญมาให้นะ
อุ้ย อุ้ย
หาของขวัญเขาเรียกว่าหายากมาก
ใช่
จริงเหรอจริงเหรอ
พลิกแผ่นดินค่ะ
จริงเหรอ นี่คุณเหมาะกับการใส่ถุงมือแบบนี้มากนะ
ใช่
คุณเหมือนเออคุณเหมือนเหมือนหมอเหมือนอะไรเออ
อะไรแล้วนะคะคุณผู้ชม
เป็นแพทย์หญิงฮอตตูนนะคะ
แพทย์หญิงเดี๋ยวไปเอาของขวัญให้สิที่มีตา
นี่นะคะก็มี เลี้ยงข้าวด้วยค่ะ
จะหาช่องทางปลีกตัวออกจากเสี่ยมาได้นะคะ
ในที่สุด
ในที่สุดเรากำลังจะเดินไป
ไปตามล่าหาของขวัญอุ๊ยมันมืดไปหน่อย
อืมเดี๋ยวมันขาวเรากำลังไปเอาของขวัญที่คุณตูนอุตส่าห์หิ้วมาให้จากญี่ปุ่น
พลิกแผ่นดินหา
อืม
รอแล้วรออีก ขึ้นไปทำ tax refund แล้วลงมาข้างล่างทำบัตรสมาชิกเผื่อได้ลดอีก
เออแต่ว่ามันมันมันลดมันถูกกว่าที่ไทยเยอะมากหลายหมื่นอยู่นะ
เดินกันเลยอะ เกือบเจ็ดหมื่น
โอ้เก๋มากเธอคือ the best number one
ว่าจะขโมย สองหมื่นห้าพัน ที่ได้มาเนี่ยเออให้มันแล้วกัน
จริงๆก็คือพาพานางไปลองแล้วนะที่ไทยนะคะ เป็น shop ของบูการีที่ไทยนี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่าหุยชอบอันนี้มาก
บูบูเขาอยากได้
อืม ชอบอันนี้มากแบบว่าหุยเกิดมาเพื่อเขาเลยอะไรเงี้ย
เขาว่างี้เลยเหรอ
เขาว่างี้เลยคือกูต้องประมาณว่ากูต้องซื้ออะ
โอ้ต้องซื้อปะต้องซื้อแล้วแหละ
ตอนแรกเลือกระหว่างกำไลกับแหวนนะคะบอกว่าลองกำไลก็ยังเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลองแหวนอู้เกิดมาเพื่อเขาเลยอะไรเงี้ยคุณตูนวันนี้มีเค้กให้ไหมคะ
อืม อืม อุ้ยบ้านแล้วจริงๆมีต้องสามก้อน
ไว้เพื่อนเพื่อนเอแบกนะคะหามาให้
เมื่อกี้บอกเขาแล้วว่าไม่มีเขาก็ไม่เป็นไรพี่โอเค
โอเคโอเค
พี่โอเคเสียงสูงเหลือเกิน
แต่คาดหวังแต่คาดหวังคาดคาดหวังแหละ
คาดหวังเขาคาดหวังผู้ชายคนนี้เขาคาดหวังตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะตั้งแต่เฮลซีฟู้ดแล้วค่ะ
เออ <laughs> ว่าจะมีหรือเปล่าบอกว่าพวกเราแปลกๆนะคะไม่มีอะไรแปลกค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม คาดหวัง
เพราะว่าเราไม่มีการเตรียมตัวอะไรมาก่อนอยู่แล้ว
เราไม่ได้นัดเมื่อวาน
อู้หรูหราหมาไม่เห่าเพราะหรูจริง
อืมไม่รู้อะไรแต่มีอะไรข้างใน
มีอะไรอยู่ข้างในบ้างคะ
มีข้างใน เราก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไป unbox พร้อมกันในตอนนู้น
ถือขึ้นเครื่องใจหายใจแบบเอาไงดีจะเอามาใส่ดีไหมหรือจะยังไงกลัวหายเหลือเกินไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลย
แล้วหาไม่เจอนะตอนแรก
หาไม่เจออยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวไหนเพราะว่ากล่องเล็กกล่องเล็ก
อ๋อ อยู่ในตู้เรียบร้อยแล้วเก็บเข้ากับทองเรียบร้อยแล้ว
อ่าเก็บไว้ให้
โอ้หรูหราหมาเห่า
โอ้โห เปย์ผู้ชายที่หนึ่งที่หนึ่ง
ให้มันได้อย่างนี้สิ สมฐานะ
สมถาไหม
ทุกวันนี้คือเปย์ค่ะเปย์ทุกเดือน
เปย์สุดๆ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปก่อนนะคะคนในงานสงสัยว่าดิฉันหายไปไหน
บอกไปซื้อไอติมให้ลูกกินสิ
เร็วค่ะรีบค่ะ
วิ่งค่ะวิ่ง
ถุงนี้นะคะ
ไหนไหนถุงไหนถุงไหนถุงไหน
จะได้ไม่เป็นที่น่าสงสัย
ถุงอะไรคะเนี่ย
ถุงใดๆต่างๆ เนี่ยเขาไม่เปิดดูหรอก เสี่ยเป็นไงคะ พร้อมหรือยัง
เหมือนงานแต่งงาน
ทำไมอ่ะ
มันเกิดเฉยๆเอง
อ่า
เออ
ไม่มาถึงเราอะเหมือนไปกัน
<laughs> เดี๋ยวจะให้แฟนมาดูหน้าตัวเอง
เออ
หล่อยังอันนี้หล่อยัง
ยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ได้เซ็ตผมเลย
ยังหล่อไม่สุดๆหรอ
อืมต้องเซ็ตผมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวรอนะคะวันนี้มีคุณขมิ้นนะคะ นี่มาแต่งหน้าให้พาวเน
เซรั่มมูนด้วย
เนรามิเซรั่มเสื้อเซรั่มมูนด้วยน่ารัก
เซรามูน นี่แล้วแล้วแฟนก็แบบตัวเอง
โอ้ยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เหมือนกันนะคะนี่ค่ะช่างผม
เซรามูน
ดู
อุลตร้าแมน
เพราะว่าตอนแรกไม่ได้จะติดโบแต่หันไปเห็นเสื้อช่างแต่งหน้า
ใช่หวาน
จะได้เหมือนกันไง สวยสุดในงานได้ยังทุกคนว่า
คือไม่มีผู้หญิงนะแม่งานเนี่ย
เสียมวย
อีนักด้วย
เนี่ยมวย
วันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรพี่ต่อทรงผมอะ ว่าสิ
โบมันมีอยู่ในกระเป๋าเอามันติดติดไปงั้นแหละ
ไม่มีไม่มีแรง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตามใจฉันเฉย
แก
เอาของขวัญหรือเปล่า
อยู่ไหนอะ
อืมไปหยิบมาสิ
อยู่ไหนอะ
นั้น
ไหนไหน
เนี่ยในกระเป๋าเด็กเนี่ย
กระเป๋าไหนอะ
เนี่ย
อะไรอะ อุ๊ยฉันรู้เลย
รู้เลยเหรอ
ฉันรู้เลย
มาถึงก็รู้เลยเหรอ
แหวนพญานาคของฉันแน่นอน แน่นอน
เธอบูลลี่ว่าเป็นพญานาค
อ้าว โหใส่เลยใส่เลย
ฮะ
อุ้ยตายแล้วมือสั่นเลยนะเนี่ย
มันยังไง
ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องซื้อนี้ให้ฉัน
เพราะอะไรอ่ะ
ฉันมั่นใจว่าเธอจะฉันไปดู
ชอบไหม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
เธอมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> มันอาจจะเป็นสิ่งที่เธอไม่คาดคิด
แน่นอน หนึ่งสองสาม แหวนพญานาค <laughs> เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
เธอมันคือแหวนบูการีเธอก็เรียก
โอ้ยตายตายตายเช็คไซส์เรียบร้อย
พญานาคเลยเหรอ ใส่ข้างไหนใส่สองใส่สองข้างเลยเหรอ
ใส่สองข้างเลย
ไหนโชว์คุณผู้ชมหน่อยสิ
โอ้โหเอาละครับ แหวนพญานาคของผมครับ
โชว์คุณผู้ชมหน่อย
โอ้โห ตายแล้ว
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ หืมรู้ใจ
ชอบไหม
ชอบมากแหวนพญานาคที่ฉันรอคอยฉันรู้อยู่แล้วฉันไม่ซื้อเพราะรู้จะเลยซื้อให้ฉัน
เพราะทำไมอ่ะ
<laughs> ฉันรู้
ทำไม เด็กอาจจะซื้ออย่างอื่นก็ได้
ไม่มีทางนี่แหวนพญานาคได้แล้วเนี่ย นี่ไงเขาเสียแบรนด์เขานะครับ
บูการีพูดดีๆนะ
บูการีบูการีแหวนบูการีแหวนบูการีครับผม
แหม ตอนนี้ก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะคะเพราะว่าแขกเรือถึงงานกันหมดแล้วเสี่ยก็เลยต้องสวมวิญญาณ Fast and Furious มากตอนนี้
ก็เหมือนคนตัดผมกันนะช่างตัดผม
Barber
คือเหมือนช่างตัดผม
เลือกเอาว่าจะเป็น barber หรือจะเป็นเด็กเสิร์ฟ
เออเหมือนบาร์เทนเดอร์เหมือนกันนะ
วันนี้
มันจะ feel Godfather ยังไงวะ งั้นหนูว่า
feel Godfather มันไม่ใช่ ผ้าก็ไม่ได้แล้วมันต้องเป็นกำมะหยี่หรือว่าเป็นสีดำสีอะไรอย่างนี้
สีดำอ่านี่ก็ได้อยู่นะนี่ก็หล่ออยู่นะเออ
ได้เหรอ
Godfather
เด็กว่าไม่ค่อยนะแต่ของเด็กก็ไม่ได้ธีม Godfather เลย
แล้วเด็กเป็นทีมอะไรทีมตีลาด
เป็น ธีมสาวเวียดนาม
สาวเวียดนามเหรอ
ใช่
จุงเนี้ยจาโนดีจาอะไรนะ
ได้เลยไหนพี่จะร้องเพลงอะไร
ไม่อยากพกเมีย
ร้องยังไงมั่ง
อะไรนะ ไม่อยากพกเมียมาเลยในงานนี้
กลับบ้านนะ
เอาว่าอะไรนะกลับมาเลยนะ
กลับบ้านเลยนะ
เอาว่าอะไรนะเออ
สุดไหนลูกสาวแม่อยู่ไหนคะพราวฟ้า
ขอเรียนเชิญคุณพราวฟ้าด้วยครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
นี่อีกหนึ่งของขวัญที่สำคัญนะคะที่ทำให้สองตระกูลนี้ได้มาอยู่รวมกันได้เพราะ
ครับ
ลูกสะใภ้สุดสวยคนนี้นะคะของคุณแม่อ่ะ
Happy birthday ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ เรามาทำข้างทองเก่า